สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจอกิโลเห็นไหม ชั่งอะไร วันนี้จะทำขนมหม้อแกงเผือก ทำแบบวิธีง่ายๆ ง่ายมาก หลับหูหลับตาก็ทำได้ ทีแรกเราต้องมีกิโลก่อน ต้องชั่งทุกอย่างต้องเท่ากันหมด ส่วนผสมทุกอย่าง นี่เป็นเคล็ดที่ไม่ลับ <laughs> ส่วนผสมทุกอย่างจะต้องเท่ากัน นี่เรามีเผือก เผือกเราหนักเท่าไหร่ลองดูซิ เผือกเราหนักอยู่ที่ 497 กรัมนะจ๊ะ เผือกเราหนักอยู่ที่ 497 กรัม ส่วนผสมทุกอย่างก็ต้องหนักเท่ากันหมด แล้วก็เทเผือกลงไปก่อน อือฮึ 497 กะทิ ก็ต้องหนัก 497 กรัม กะทิ เทกะทิลงไป รับรองสูตรนี้ได้เรื่องได้ผล ได้เรื่องแน่นอน 497 นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดอีกกระป๋องก่อน เปิดกะทิอีกกระป๋องก่อน ใส่กะทิ ใส่ไข่ ใส่น้ำตาล จบ ง่ายมาก กระเด็นกระดอนใส่เสื้อตัวเอง เดี๋ยวต้องซักหน่อยนะเสื้อตัวนี้ อ่ะ คนก่อน คนก่อน กะทินี่มันเข้มข้นมากเลยนะ ตราแม่พลอยเนี่ย ใช้ทำขนมอร่อยมาก ดีมาก ใครที่คิดจะทำขนมต้องใช้ยี่ห้อนี้อย่างเดียว 497 เกินอีก ตักขึ้น พอดีเป๊ะเวอร์ อ่ะ นิดๆหน่อยๆ เผื่อติด เผื่อติดกะละมังไม่เป็นไร อือฮึ อ่าฮะ เทลงใส่ในเผือก 497 น้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เท่ากันก็ได้ เพราะว่ามันจะหวานไป น้ำตาลนี่มันจะหวาน เราไม่มีไข่เป็ด เราก็ใส่ไข่ไก่ เห็นไหม มันขาดอีก 10 เราก็ตักเติมลงไปนี้หน่อยนึง เพราะมันติดอยู่ในนี้ ไข่ไก่ เราต้องใช้ไข่เป็ด แต่นี่เราไม่มี เราก็มีไข่ไก่ เราก็ใส่ไข่ไก่ไป ใส่ไข่ไก่ อันนี้ก็ต้องหนัก 497 เหมือนกัน อัตราส่วนผสมทุกอย่างเท่ากันหมด รับรองออกมาอร่อยเป๊ะเวอร์ รับรองสูตรเนี้ยทำขายมาเยอะแล้ว สมัยก่อนทำสูตรนี้แหละขาย 497 อือฮึ ขาดอีกลูกนึง ลูกนึงพอดี อีกลูกหนึ่งพอดีปกติแพทจะใช้ไข่เป็ด ไข่เป็ดมันหายาก เอ้า เกิน ไข่เกินครับ ไข่เกิน ไข่เกินต้องตักออก ตักไข่ออก ตักเป็นไข่แดงออก นี่ประมาณนี้ โอเค หยอดนิดหน่อยไม่เป็นไร เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร เราก็ได้แล้วไข่เราก็เทใส่ลงไปในนี้ ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้หมด น้ำตาล น้ำตาล เราได้ส่วนผสมทุกอย่างแล้วใช่ไหม ก็ตั้งใส่นี้ไว้ หม้อแกงเผือกนะจ๊ะ สูตรนี้ สูตรง่ายๆ สูตรง่ายๆ สูตรบ้านๆ เสร็จแล้วทำไงรู้ไหม เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลนี้ เราจะใช้น้ำตาลแบบนี้ น้ำตาลมะพร้าว หม้อนี้อร่อย เปิดกระป๋องก่อน น้ำตาลนี้ใส่ตามใจเราชอบ ชอบหวานมากหวานน้อยใส่ลงไป น้ำตาลนี้แพทจะไม่ตวงนะ แพทจะกะเอา เพราะว่าแพทไม่กินหวาน แพทจะใส่ประมาณ 2 ช้อนใหญ่ๆ แค่นี้แหละ 2 ช้อนนิดๆ แล้วแพทจะตัดเกลือหน่อย ตัดเกลือเพราะอะไรป่ะ เพราะดึง ตัดเกลือเพราะว่าดึงความมันของกะทิออกมา นิดเดียว ถ้าไม่ใส่เกลือแล้วกะทิมันจะไม่แตก ไม่ออกมามัน เสร็จแล้วเราก็จะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือว่าเอาไปปั่น หรือเอาไปทำอะไร ไปบด เอาไปทำอะไรก็ได้ ให้ทุกอย่างมันเป็นเนื้อเดียวกันให้หมด แล้วเอาเข้าเตาอบ รับรองว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวแพทขอเวลาก่อน เดี๋ยวแพทจะเอาทุกอย่างนี้ไปปั่นก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปั่นเสร็จ เสร็จแล้วเราก็จะได้ปั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ พร้อมที่จะเข้าเตาอบ มีเศษเผือกอยู่หน่อย นี่บดมันเข้ากัน นี่ เราก็จะมาหยอดใส่แม่พิมพ์ พร้อมที่จะเข้าเตาอบ เราจะเปิดไฟที่ประมาณ 350 เดี๋ยวเราวอร์มเตาก่อน 350 ไฟบนไฟล่างนะจ๊ะ 350 โอเค เบรก แล้วเราก็จะไปหาถาดใส่กัน เดี๋ยวแพทต้องไปหาถาดก่อนว่าแพทจะใส่ถาดอะไร เยอะแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่เราปั่นเสร็จเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ จะใส่ใบเตยก็ได้ แต่นี่แพทไม่ใส่ วันนี้มันมีกลิ่นเผือกแล้วก็เลยไม่อยากจะเอาใบเตยไปกดทับมัน ก็เลยเป็นเผือกล้วนๆเลยดีกว่า ชิมที่เป็นไง หวานไหม ไม่หวานมาก กำลังดี กำลังอร่อย เดี๋ยวไปหาถาดที่อยู่ในบ้าน ไปหาถาดฟอยล์มันไม่มีก็ทาน้ำมันหน่อย ทาน้ำมันไม่ให้มันติด หาได้เท่านี้แหละถาด เดี๋ยวจะใส่อันนี้ ใส่สองอันพอไหม อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันใหญ่อันหนึ่งเนาะ อันเล็กไม่ต้องใส่ นี่ก็ถาดทำขนมชั้นเราเนี่ย แต่อันนี้มันแกะได้เห็นไหม มันแกะได้ มันแกะได้ ทาน้ำมัน ทาน้ำมัน เช็ดน้ำมันหน่อย เพื่อจะให้มันลื่น มันจะได้ไม่ติด แล้วเราก็จะมาหยอด กลัวเนี่ยมันจะซึม มันจะซึมไหม อันนี้มันถอดได้ แพทว่าไม่ซึมหรอก ใส่ไป เราก็จะหยอดใส่นี่ ถาด ไม่ต้องหยอดเต็มนะ หยอดเต็มมันจะหนาไป อันนี้ไม่น่าจะไม่พอ หยอดใส่นี่ดีกว่านะ มันใหญ่ไป อันนี้ไม่ได้เช็ดอีกลืม เช็ดอันนึงแล้วไปหยอดอันนึง คิดดูประสาทไหมเนี่ย อะไรงานนี้ ติดไม่ติดก็รู้ เช็ดอันนึงแล้วก็ไปหยอดอีกอันนึง โอ้ แพทเนี่ยทำอะไรบ้าๆ บื้อๆ เดี๋ยวก็ติดอีก แงะไม่ออกอีกคันนี้ ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้ว มีอะไรโรยหน้าไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีเผือก ไม่มีเผือก ไม่มีหอม เพราะว่าไม่มี <laughs> ไม่ได้ทำ เอานี่เอาหน้าโล้นๆนี่แหละ เพราะว่าเป็นช่วงกักตัวอยู่บ้านนะจ๊ะ มีของอะไรก็ทำทำไป มีของอยู่ในตู้เย็นก็เก็บมาทำเป็นขนมให้มันหมด มันจะได้หมดหมดไป มีเวลาว่างมา ถ้าเรามีเผือกเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะเราก็เอาโรยได้ แต่ถ้าเรามีหอมอ่ะ หอมแดงอ่ะ เดี๋ยวเราอบพอมันจะสุกก็ค่อยเอาโรยทีหลัง แต่แพทไม่มีแพทก็ไม่โรยแล้วกัน เอาเป็นเค้กไปเลย เดี๋ยวเรามาเข้าเตาอบกัน มาเลยมาเลยมาเข้าเตาอบ ไฟเราก็ได้ที่แล้ว จากการเข้าเตาอบ เรียบร้อย ทีนี้เราก็รอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ขนมหม้อแกงเผือกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แพทก็ตัดออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหม ตัดเรียบร้อยออกมาเป็นอย่างนี้ไม่มีหน้าโรย เพราะว่าหอมเจียวก็ไม่มีเผือกก็ไม่มีเอาไปปั่นหมดก็เลยได้แค่นี้ นี่ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นด้วยประกาศราชินีแหละ เรียบร้อย ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนกับหม้อแกงเผือก แพททำไม่หวานมาก ทำแบบว่าหวานพอดีพอดี เพราะบ้านแพทเขาไม่กินหวานกัน ถ้ากินหวานแล้วมันเลี่ยนนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย